ครับก็มีพระที่เนื้อจัดๆมาให้ดูกันครับซึ่งจะไม่เห็นลักติดครับแต่ก็อาจจะมีทองติดบ้างแต่ พระนั้นคือผมเอามาให้ดูนั้น3องค์ทีเดียว องค์นี้ ลักษณะของพระนั้นมีหูนะครับซึ่งเป็นพิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลางนี้จะมีความ สวยงามชัดเจนของเนื้อของพระที่แท้จริงนะครับ ก็ดูสะดือนะครับก็คมชัดเจนทีเดียวกับเนื้อหาองค์นี้ ความเก่านั้น เราดูได้นะครับความเก่าถึงพระจะใช้แล้วก็ เอามาวิเคราะห์เจาะจงดูเนื้อหาที่แท้จริงที่พระนั้นบางครั้งทุกท่านนั้นก็ดูพระแบบ มีลักษณ์ นะครับมีลักษณ์มีทองติดกับองค์พระ แต่องค์นี้นั้น ที่เด่นที่สุดคือเนื้อหาของพระที่แท้จริงนะครับเนื้อหาของพระที่แท้จริงเนื้อผงกะลาคลุกรักนั้น จะดูได้ง่ายมากนะครับแล้วก็เม็ดมวลสารอะไรก็เห็น ทั่วองค์ ทีเดียวนะครับไม่ว่าจะ มือปิดหน้านะครับมือปิดหน้านะครับก็จะเห็นว่าชัดทีเดียวนะครับหรือว่าสิ่งที่ทุกท่านนั้นมองดูก็มองดูที่เนื้อหาของพระ เนื้อหาของพระนั้น จะพิจารณาได้ง่ายเพราะว่าพระนั้นผ่านการใช้นั้นก็ มีสึกนะครับสึกก็ยังเห็น เนื้อหาของพระที่แท้จริงกับองค์นี้องค์นี้นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะเห็นว่า ความคมความชัดเจนทีเดียว นี่ก็เป็นพิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลางนั้นมีหูนะครับพิมพ์กลาง บางองค์ก็ไม่มีหูนะครับพิมพ์กลาง พิมพ์ที่ผม คัดสรรมาให้ดูนั้นคือให้ดูสภาพแวดล้อม ของพระที่แท้จริงนะครับถ้าดูลักษณะอย่างนี้ก็จะรู้เลยว่าเนื้อหาของพระ ผงกะลาคลุกรักนั้นมีความ ที่ชัดเจนกับองค์นี้ ครับ องค์นี้นั้นทุกอย่างนั้นคือถ้า การพิจารณาที่แท้จริงก็คือดูทรงของพระครับทรงของพระพิมพ์ของพระนะครับ พิมพ์ถูกต้อง ความคมถูกต้องเนื้อหาพระถูกต้องความลึกชัดเจนถูกต้อง สิ่งนี้ก็ดูรอบๆก่อนนะครับเพื่อทุกท่านนั้นจะได้ พิจารณาแล้วก็ได้วิเคราะห์ดู เนื้อที่แท้จริงของพระของหลวงพ่อแก้วที่แท้จริงองค์นี้เห็นไหมครับว่าความชัดทีเดียวครับแล้วก็ เนื้อหานี้จะเข้มทีเดียวให้เห็นกับองค์นี้แล้วก็ ดูลักษณะของพระที่แท้จริงนะครับ สะดือเป็นสะดือนะครับ ก็ขัดสมาธินั้นก็มีความชัดเจนนะครับถึงพระจะสึกด้านหน้าเราก็มองเห็นได้ชัดเจนกับพระองค์นี้ องค์นี้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นทุกท่านนั้นก็ ต้องพิจารณา ด้านหลังนะครับ หลังแบบนั้นจะมีความลึกนะครับเพราะว่าถึงจะผ่านการใช้แล้วก็แล้วแต่ความลึกความเก่า เนื้อหาความเข้มข้นนั้น เราก็เห็นเนื้อในที่แท้จริงนะครับแล้วก็ดูความชัดเจนความเก่า ความเก่านี้ก็ มีส่วนประกอบนะครับเพราะว่าบางครั้ง ความเก่าก็ไม่เห็นบางครั้งเขาก็ล้างนะครับบางครั้งก็ล้าง ทุกท่านก็เอามาดูเนื้อหาที่แท้จริงนะครับถ้าดูเนื้อหาที่แท้จริงทุกท่านก็วิเคราะห์พระแต่ละองค์ออก องค์นี้ก็ดูจบต่อไปผมก็เอา องค์ ที่สอง มาให้ดูกันแล้วก็ดู สภาพของพระ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับเนื้อหาที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับจะ พระผ่านการใช้จะหาดูได้ยาก ถ้าอย่างนี้นั้นทุกอย่างนั้นชัดอย่างนี้คมอย่างนี้ ท่านนั้นจะดูลักษณะของพระปิดตา นะครับแล้วก็ดู ตามซอกนะครับตามซอกตามร่อง นะครับ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ในการที่ว่าพระนั้นเวลานั่งขัดสมาธิที่ไหนมีจุดสำคัญทุกอย่างนั้นท่านจะแยกแยะพระออกกับว่าพระเนื้อจัดๆอย่างนี้นั้น ท่านนั้นสามารถวิเคราะห์ตัวเองได้นะครับเผื่อทุกท่านนั้น ได้พบเจอนะครับเพราะว่าพระหลวงพ่อแก้วนี้ราคาก็ สูง ลิ่วทีเดียวนะครับเพราะว่า พระหลวงพ่อแก้วนี้อยู่กับชุดเบญจภาคีนะครับชุดเบญจภาคีนะครับซึ่งจะมีเอกลักษณ์ของ ท่านทีเดียวนะครับก็ ดูหลังแบบนะครับหลังแบบนี้ก็มีความเก่า เนื้อหาของพระนั้น จะ ชัด นะครับเนื้อหาของพระชัดทีเดียว ด้านหลังเห็นไหมครับ เนื้อก็จะมีย่นนะครับ เนื้อจะย่น นี่ก็ด้านหลังนะครับที่ได้เห็นนี้ก็มีความย่นทีเดียวแล้วก็หลังแบบนั้นลึก แล้วก็คมชัดเจน กับองค์นี้องค์นี้นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านจะวิเคราะห์ดูด้านข้างไม่ว่าด้านข้างด้านหน้าด้านหลังนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อพระที่ มีผิวพรรณที่สวย นะครับกับองค์นี้นี่สวย นะครับ สวยเนื้อหานี่สวยแล้วก็ เนื้อหานี้ ออกมันๆทีเดียวเพราะว่าพระนั้นถ้าผ่านการใช้แล้วสภาพพระนั้นจะออกมาแนวนี้นะครับแล้วก็ดูครับเห็นไหมครับ นะครับ ชัดสวยงาม รูปร่างของพระนี้พิจารณาได้ทีเดียวกับองค์นี้นะครับเพราะว่า บางครั้งก็อยากดูพระที่เนื้อ เห็น ชัดๆอย่างนี้ เห็นไหมครับว่ามันทีเดียวแล้วก็รูปทรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อแก้วทีเดียว องค์นี้นั้นทุกอย่างนั้น ต้องคมต้องชัดนะครับพิมพ์ถูกต้องเนื้อหาถูกต้องนั่งสมาธิถูกต้องนะครับ แล้วก็ดูความลาดชันนะครับ จุดที่นั่งสมาธินั้นก็พิจารณาได้ง่ายล่องจะ มีความลึก ละเอียดอ่อนนะครับเห็นไหมครับล่องจะมีความลึก ถึงพระจะใช้สึกเท่าไหร่เราก็ดูเนื้อหาที่แท้จริงก็ไม่เบื่อนะครับเพราะว่าเป็นพระ ผ่านการใช้แล้วดูยังไงก็ไม่เบื่อเลยทีเดียวครับนี่ก็เป็นองค์ที่สอง องค์ที่สามนี้ เห็นไหมครับว่า พระแต่ละองค์นั้น เนื้อจะคล้ายๆกันนะครับอยู่ที่ว่าทุกท่านนั้นจะพิจารณาอย่างไรที่จะเห็นภาพนั้นเป็นความจริงนะครับเพราะว่า ถ้าผมเอาภาพถ่าย ตามหนังสือมาลงทุกท่านก็ไม่ได้เห็นเนื้อที่แท้จริงของพระนะครับ พระนั้นจะปรากฏให้เราพิจารณาที่จุดที่สำคัญสำคัญของพระที่แท้จริงพระนี้นั้น จะเห็นลักษณะ ชัดทีเดียวเนื้อหาของพระนั้น ทุกอย่างวิเคราะห์ออกหมดนะครับแล้วก็พิมพ์นั้นถูกต้องลักษณะของพระนั้นถูกต้อง นะครับนี่ก็เป็นที่ว่า ทุกอย่างนั้นถ้าดูพระ ที่ผ่าน การใช้แล้วก็สภาพนั้นจะมีความงดงาม ทีเดียวกับองค์นี้แล้วก็มาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนั้นก็ดูสององค์แล้วนี่ก็เป็นองค์ที่สาม สภาพด้านหลังครับเห็นไหมครับ สภาพด้านหลังนั้น เนื้อด้านในเห็นไหมครับก็ดู ตามจุดต่างๆนะครับจุดต่างๆนี้ เป็นสิ่งที่ ทุกท่านนั้นจะเอามา พิจารณาดูนะครับว่าพระที่ใช้นั้น สิ่งที่จำเป็นที่สุดนั้นต้องดูที่เนื้อหาเป็นหลักนะครับดูเนื้อหาเป็นหลักแล้วก็เอา พิมพ์พระนั้นมาดูแล้วก็วิเคราะห์ดู บางครั้งผมก็เอาพระที่ ยัง ไม่ได้ผ่านการใช้นั้นจะมาพิจารณาให้ทุกท่านนั้นดูมันก็คงจะดูได้ยากมากถ้าท่านนั้นดูพระองค์นี้แล้วก็มา พิจารณาที่เนื้อนะครับก็มี เนื้อดำบ้างนะครับเนื้อดำบ้างแล้วก็เนื้อออก น้ำตาลบ้างเหลืองบ้างนี่ก็เป็นพระที่สุดยอดอยู่แล้วหลวงพ่อแก้วนะครับนี่ก็ดูพระสามองค์นี้แล้วทุกท่านก็จะวิเคราะห์พระออกได้นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคือ การดูพระให้ถูกพิมพ์ถูกต้องนี่ก็ดูองค์นี้แล้วก็วิเคราะห์กันนะครับทั้งสามองค์นี้ทุกท่านนั้นคงจะเข้าใจในเนื้อหาแต่วันนี้คงจะไม่ได้ชี้บอกจุดนะครับว่าอยู่จุดไหนจุดไหนก็ทุกท่านนั้นคงจะดูหลายคลิปแล้วก็เอามาพิจารณาวิเคราะห์ดูนะครับว่าพระ ที่ ผ่านใช้แล้วมีสภาพเนื้อหาอย่างไรก็ดูให้ถูกต้องแต่ทุกท่านนั้นก็คงจะดูเข้าใจแล้ว บางท่านเขาลงถึง200 ล้าน 30 ล้าน 20 ล้าน ก็ เอาองค์นี้ไปวิเคราะห์ในเนื้อหาที่แท้จริงนะครับแล้วท่านจะพิจารณาเนื้อหาของพระได้อย่างถูกต้องทีเดียว